สวัสดีครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักและเคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ EDDYFREESTYLE นะครับ นี่ก็เป็นตอนที่ 2 หรือ episode ที่ 2 นะครับ ของ เรื่องเศร้า คนรักน้องหมานะครับ ก็ episode แรกก็ได้พาไปดูแล้วนะครับว่า น้องหมาของผมนะครับ ได้เสียชีวิตนะครับ จากการที่เขาเป็น โรคมะเร็งนะครับ โรคมะเร็งนี้ก็เกิดขึ้นได้ทั้งในคนทั้งในหมานะครับ ก็เราก็พยายามนะครับที่จะ ดูแลเขาส่งวิญญาณเขาให้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่า ผมก็เสียใจมากๆนะครับที่ นำเข้าไปฉีดคีโมจริงๆแล้วเนี่ยน้องหมาก็ผ่าตัดไปแล้ว2ครั้งนะครับ แต่ว่ามันมีตรวจ เขาเรียกว่ามะเร็งมันเพิ่มเติมนะครับ มันลามไปนะครับ ก็เลยจะพาเขาเนี่ย ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอเขาถามว่าจะฉีดคีโมไหมนะครับ ในที่สุดผมก็ให้เขาฉีดคีโม แต่ว่าน้องหมาก็สู้กับ คีโมนะครับ เพราะคีโมนี่อาจจะแรงนะครับ น้องหมาเขาตัวเล็กมากก็สู้ไม่ไหวนะครับ ก็เลยเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งน้องหมาเขาส่งวิญญาณของน้องหมาเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับ ท่านที่เคยติดตาม EDDYFREESTYLE นะครับ เรื่องเล่าจากอเมริกานะครับ ก็คงเห็นนะครับว่าช่วงที่ผมอยู่อเมริกานั้น ผมก็ มีน้องหมากับเขาอยู่ด้วยนะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับ ไปรับมันจาก สถานสงเคราะห์ในอเมริกานะครับ ก็มีสถานสงเคราะห์ ที่เขาแจกน้องหมาให้นะครับ ก็ไปรับเขามานะครับ แล้วก็ มาเลี้ยงไว้ที่บ้านที่นิวยอร์กนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาเมืองไทยก็ให้น้องชายนะครับ ดูแลนะครับ ชื่อน้องหมาทูน่านะครับ การเลี้ยงหมาเนี่ยในอเมริกากับเมืองไทยที่ต่างกันนะครับ เพราะว่าจะต้อง ขออนุญาตนะครับ กับทาง ขออนุญาตมีน้องหมาแล้วต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เขาวางไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ เช่นต้องพาน้องหมาไปเดินเล่นเดินในสวนนะครับ ให้น้องหมาออกกำลัง นะครับผม และหมาตัวนี้เป็นหมาที่ถูกทอดทิ้งมา เราขอเข้ามาเลี้ยงที่นิวยอร์กนะครับ เขาก็จะอาจจะสุ่มมาเยี่ยมน้องหมาเราเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะดูว่าที่เขาให้น้องหมาเรามารับเลี้ยงเนี่ยเราดูแลน้องหมาเขาดีไหมนะครับ หลายๆคนก็คงจะ ถ้าได้ไปชมหรือว่าไม่ได้ไปชมก็ย้อนไปชมคลิป EDDYFREESTYLE เรื่องเล่าจากอเมริกาได้นะครับ เอ็ดดี้ก็เลี้ยงน้องหมาทูน่านะครับ ตั้งชื่อเขาว่าทูน่านะครับ ตอนนี้กลับมาเมืองไทยก็ให้ น้องชายที่อยู่ในอเมริกาแล้วก็คนในบ้าน ของน้องชายที่อยู่ในอเมริกาดูแลต่อไปนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะทำพิธีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนาปนกิจสัตว์เลี้ยง วัด ธาตุทองนะครับก็เป็น เตาเผาเตาที่จะส่งน้องหมานะครับอันนี้ก็คงจะไม่ได้ รวมกับเตาเผาของคนนะครับ ครับผมก็เป็น น้ำมัน นะครับผมก็ เรียกว่า ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำพิธีส่งวิญญาณนะครับสำหรับค่ารักษาพยาบาลของน้องหมาทูน่าน้องหมา เปโลนะครับตัวที่เพิ่งเสียชีวิตไปนี่นะครับเอ็ดดี้ไปพาเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เนี่ย2 ครั้งมีการผ่าตัด2 ครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็หมด 30,000 บ้าง 40,000 บ้างนะครับ3 ครั้งก็ เรียกว่าแล้วก็ค่ารักษาอื่นๆด้วยนะครับ ค่าฉีดยาค่าอะไรก็หมดไป เกือบเป็นแสนแล้วนะครับสำหรับน้องหมาเปโลนะครับแต่ก็ ขอให้ ไม่เป็นไรนะครับก็เราหมดเป็นแสนแต่เราก็ไม่สามารถที่จะรักษา น้องหมาของเราได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลย เรียนกับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับว่า อย่าชะล่าใจนะครับถ้าเกิดคนที่ เลี้ยงน้องหมานะครับถ้าน้องหมามีอาการผิดปกตินะครับก็ต้องรีบ พาไปหาหมอนะครับโดยทันทีนะครับบังเอิญว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมอยู่อเมริกาแล้วผมก็ไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนนะครับพอกลับมาจากอเมริกาเดือนมีนาคมเนี่ย ก็มีคนในบ้านเล่าให้ฟังนะครับผมว่า มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับว่า น้องหมา มีอาการไม่สบายซึมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยทานอาหารนะครับเราก็รีบพาไปหาหมอก็ไม่นึกว่าเขาจะเป็นอะไรนะครับแต่พอตรวจผลออกมาเนี่ยก็เป็นโรคร้ายนะครับแล้วก็มันก็ลามไปนะครับเพราะว่าช่วงนั้นผมอยู่ที่อเมริกาพอดีนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องหมาครับ
รถด้วยใช่ไหมคะรถทุกคนเลยใช่ไหม
ได้รถไปเลย
รถนี่หน่อยรถด้านนี้ขึ้นไป
จากนี่ไปนี่
ไปหนึ่งค่ะ